ผมไม่ได้ล้อพี่
เอาแล้วมึงได้ยินมาจากไหน
นี่รู้ไม่รู้ปล่อยให้งง
ถามบอลดิถามบอลดิให้บอลให้บอลเลือกให้บอลเลือกให้บอลเลือกบอลให้บอลเลือก
ไป
อะไร
บอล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 มาบอลมาเรื่องมา
บอลให้บอลเลือกบอลเลือก
อะไรวะ
อยู่ไหนอยู่ไหน
เปิดแคปซูลเก้าสิบหกอัน
อยู่ไหน
เลขเลขหนึ่งถึงเลขเก้าสิบหกเลือกมาสักเลข
อืมหกเก้าไป
หกเก้าสี่สิบสี่ยี่สิบสี่สามสี่สี่สี่ห้าสี่หกสี่หกห้าหกหกหกเจ็ดหกแปดหกเก้านี่
แป๊บนึงแป๊บนึงมึงชอบเลขนี้อ่ะ
ไป <laughs> เลขดีเลขดี
สีม่วงสีม่วง
สีม่วงก็เชียร์
ยี่สิบเอ็ดต่อไปขอยี่สิบเอ็ดครับ
ยี่สิบเอ็ดได้ได้
ใช่
สามสิบสามยี่สิบสามยี่สิบสองยี่สิบเอ็ดนี่ ไป
แดงไหม
เออสีแดงมา โลโก้แม่งไม่น่ามีสีแดงอันนั้นสองมั่ง
โอเค
เออสองปุ๊บสีทองมา
เฮ้ยสีม่วง
ไอ้เชี่ย สารลีโอยหา
นะหนึ่งมาหนึ่งมาหนึ่งมา
อันหนึ่งหนึ่งแปดหนึ่งแปดหนึ่งหนึ่ง ไม่ธรรมดา
สิบเอ็ด สิบเอ็ดสิบเอ็ด สิบเอ็ด
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เอาไอ้เชี่ยอันนี้มันแค่แปดเองนี่หว่าไม่ใช่สิบชิบหาย
เอาเปิดผิด
แปดหนึ่งแปด สิบเก้าสิบสิบเอ็ดโอ้แม่ง
จบแล้ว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  เลขเลขที่กูบอกไป
เออนั้นนั้นเอาใหม่หกเก้าใหม่หกเก้าใหม่
เดี๋ยวนะมึงบอกครับเป็นหก
อ่ะสิบเอ็ดก็ไม่ได้ เอาใหม่แปดหนึ่งแปดแปดสองสิบหกแปดสามยี่สิบสี่แปดสี่สามสองแปดห้าสี่สิบแปดหกสี่แปดแปดเจ็ดห้าหก
ไม่ได้อย่างเงี้ย
แปดแปดหกสี่ หกห้าหกหกหกเจ็ดหกแปดเนี่ยที่จริงอันนี้เป็นเลขหกเก้า
ต่อไปยี่สิบเอ็ดนะยี่สิบเอ็ดมันติดยี่สิบเอ็ดกูอยู่ สีม่วงไอ้บอล
หูหกเก้าจริงวะไอ้บอลมึงมันของจริง
แพงเหรอวะ
เออดูดูราคาดูราคา
หลายพัน ถึงไหม
หลายพันก็เชียร์
ไม่ถึงพันอยู่แล้ว
อะไร
เก้าสิบสองบาทไม่ธรรมดาแล้วบอล
อันนี้อันนี้ได้ทุนคืนยัง
ยังทุนกูตั้งแปดร้อย
ยี่สิบเอ็ด โอ้ยี่สิบเอ็ดกู
เอาโอเค
ทุนแปดร้อย
หกหกบวกแปดเป็นสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเอ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ด
ถ้าได้สีม่วงอีกกีดนะ
ขอสีแดงแล้วกัน
เฮ้ย
สีทองสีทอง
เห็นไหม
เอ้ยแม่งได้ ไอ้สติ๊กเกอร์ไม่ได้สีแดงเอาใหม่ถ้าเกิดบอกอยากได้สีทองก็คือเอ้ยอยากได้สีแดงคือเราต้องบอกว่าอยากได้สีทอง เออ
เดี๋ยวนะมึง
อยากได้
มึงลงทุน
ใช่
สีน้ำเงินพอแล้ว
อยากสีทองกับสีทอง
สีน้ำเงินพอแล้ว
สีทองไหม
มึงลงทุนไปเท่าไหร่
แปดร้อย
ตอนนี้ก็กำไรแล้ว
โอ้ยก็เชียร์ละ ไป
เฮ้ยบอลบอลเลือกบอลเลือกให้บอลเลือกบอล
มาบอลเลิกบอลเลิกอีกรอบมา
ไอ้ไอ้บอลลงดี
ฮะ
บอลเลิกอีกรอบมาบอล
บอกเลขมา
อันแรกมาเลยอันแรกมาเลยค่อยๆเปิด
อันแรกไปเลยใช่ไหมได้
โอ้ สิบเอ็ดสิบเอ็ดร้อยสิบเอ็ดนะ
โอ้ยเหี้ยเกลือแดก
นี่ไงติ๊กเกอร์ไม่มีสีทองข้างในเอส
เอ็ดสิบขอสิบ
เกลือแดกไอ้เหี้ย
อยากได้อยากได้ของแรสองสี่หก สองสี่หกแปดสิบสิบเอ็ดอันนี้ไปกด
วันเกิดกูวันเกิดกูนำโชคอะ
อ๋อ เฮ้ย
เฮ้ยวันเกิดกูนำโชค
เอาว่ะวันเกิดพี่อาร์ตว่ะ
เอาวะ
ไม่ธรรมดา
วันเกิดกูนำโชคเท่าไหร่เออ
ยี่สิบแปดบาท
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยว เอาว่าสีเดียวกันทำไมราคาเท่ากัน
มานั้นนั้นมันเดือนเกิดผมมั่งสิสิบไหม
โอเค แต่มึงไม่เอาเป็นวันเกิดอะ
มันเกิดผมวันที่หนึ่ง
วันเกิดตอนนั้นเออถามวันเกิดวันเลย
อ่าสี่สี่ไปสี่
วันเกิดวันเลย
สี่อันหนึ่งสองสามสี่
เฮ้ยไม่เอาวันเกิดบอลหน่อยวันเกิดนำโชคนะ
ก็สี่ไง
มันเกิดวันที่สี่เหรอ
อืม
ใช่เกลือได้สี่
เอ้าทำไมทำไมกูเห็นในหน้าเฟซมันขึ้นเกิดยี่สิบวะ
เวรกรรม ไปนั้นนับจากข้างล่างขึ้นข้างบนบ้างดิเอาสักอะไร
เอาสักเจ็ดไป
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดมาเจ็ด ไอสัตว์เอ้ย
เอ้
สารเลวไอ้เหี้ย
เอ้
อ่ะกูความไวแสงกดกดความไวแสง
หวาดเสียวเนี่ยเดี๋ยวหวาดเสียว
หวาดเสียวกันหน่อยเร็ว
บอลบอลบ้างบอลบ้างบอลไม่ใช่เป็นไร
บอลอีกรอบ
บอลบอล
อะไรดีวะ
ก็คิดเลขมาเรื่อย
บอลอย่าเพิ่งหมดมุกเว้ยบอลสักอย่างสักอย่าง
อ่าเลขเก้าไปสาธุ
ให้ก้าวสาธุ ไปสาธุ
ๆหืมสีเอฟผ่าน ยี่สิบยี่สิบ
คุณคุณนะเราอะ
เอ้ยเจ็ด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 เอ้ยยี่สิบละยี่สิบเจ็ดไปแล้วเนี่ยมีมีคนเคยเปิดเจ็ดไปแล้วใช่ไหม
อ้าวเฮีย ไม่รู้ยังยังยังหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
เจ็ด เลยเกิดเดือนเกิด
ก่อนหน้านี้พี่อาร์ตเราสิบเอ็ดไงอันนี้เป็นเจ็ดต่อ
อ่า นำโชคว่ะ
นำโชค
ที่แปดมาสองอันทั้งวันเกิดทั้งเดือน
ไอ้หาเอ้ย
เร็วๆมึงเห็นปะวันเกิดแล้วก็เดือนสี่สาม สี่สามปีเกิด
อ่ะสี่สามพอได้หนึ่งสองสาม
เออ ถ้าสี่สามได้อันเดิมอีกกูผวาเลย
สี่สิบเอ็ด สิบเอ็ดสิบเก้าสิบเก้าบวกแปดเป็นยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ดบวกแปดเป็นสามห้าสามห้าบวกเจ็ด เป็นสี่สิบสองอันนี้ก็สี่สิบสามไป
ถ้าได้อันเดิมนี่คือแม่งตรงวันเกิดกูแบบเป๊ะร้อยเปอร์เซ็นต์อะ
โอ้หมดแล้วนี่เมีย
แต่น้อยเดือนเดือนมันได้อันเดิม
หมดก็
บอลมั่งบอลมั่ง
ไอเวเลยอ่ะบอลสักอย่าง
อ่ะอันแรกไป
อันแรกไป
อยู่เดียวเลย
มึงก็ง่ายเกิน
ขวาบนขวาบนเฮ้ยไม่ได้
เอ้าโอ้โหบอลช้าเกิน
ไม่ใช่ไม่ใช่อันที่สองไอเดียวมึงมองไม่เห็นแล้วหรือเปล่า
อ๋ออันแรกจากขวาบนใช่ปะอ่ะมา
ไม่ใช่เมื่อกี้ตอนแรกมันอยู่ขวาบนแล้วเมื่อกี้มันกดอันที่สอง
อ๋อเวรกรรมโทษทีไม่ได้ตั้งใจ บู
เฮ้ย
ม
เบาก่อนเบาก่อนเบาก่อน
เฮ้ยเท่ว่ะติ๊กเกอร์
อันไหนดี
เอาต้นนี้ ยี่สิบยี่สิบ
ยี่สิบอ่ะ <laughs> แม่งลำบากกูบอกเลขแล้วเนี่ยเจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบห้า เอาชิบหายสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ เอา
อ๋ออุ้ยเฮ้ยอยู่ดีเด้งออกอาจจะดวงดี
นะ ยี่สิบ
ยี่สิบนำโชค
<laughs> อีกนิดไอ้อีกนิดเดียวสีชมพูแล้วมึงมึง มึงช้าไปนิดนึงตรงคุยอะไรว่า
บอลคิดเลขไว้บอลคิดเลขไว้
บอลสักเลขไปบอล
บอลบอกเลขแรกเคยเดี๋ยว
ฮะ
บอลสักเลขไป
เลขแรก
กูง่ายๆนะหนึ่ง
หนึ่งอีกแล้วหนึ่งแม่งไม่เคยมีโชค
อันดับหนึ่งไง
อ๋อ
อันดับหนึ่ง
ไอ้ที่แก
ก่อเหี้ยเลย
สิบเอ็ดสิบเอ็ด
สิบเอ็ดอีกแล้ว สี่อ่ะสิบเอ็ดมาอีกรอบให้ก็ได้ เออดวงดีสิบเอ็ดดวงดีอีกรอบเดี๋ยวกูสิบเอ็ดเรื่อยๆเลย โอ้โหไหนไม่เห็นมีเลยพี่อาร์ต มาทางนี้มั่ง
สีม่วงไหม
มาบอล
สี่สี่
สิบเอ็ดนะสิบเอ็ดยาวๆเลย
โอ้โหอ่ะสิบเอ็ดอีกรอบไป
มันเหมือนว่าคิดถึงเลข
เหมือนมึงขี้เกียจหา
เออ
เออเดี๋ยวสิบเอ็ดแม่มาแล้วเนี่ยบอลอ่ะพี่อาร์ต
สี่สี่
สี่ <laughs> ไม่สี่ก็สิบเอ็ดเลยเว้ยคนคนนี้ แม่ผมลองกดอันสุดท้ายดูดิ เอาของจริงครับของจริง
ถ้าเราถ้าเราพูดเลขเป็ดอาจจะได้ได้หรอ ถ้าถ้าถ้ามึงได้มันไอ้สีสีแดง เอาให้สีแดงพอ
ถ้าได้แดงนี่คือ ได้กำไรนะ
คุ้ม ได้กำไรเลย
สิบสิบเจ็ดสิบเจ็ดสิบเจ็ด
สิบเจ็ดอ๋ออันนี้หกหกบวกแปดเป็นสิบสี่สิบสี่บวกแปดเป็นยี่สิบสอง ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสิบเก้าสิบแปดสิบเจ็ดไป ไหนอ่ะพี่อาร์ตไม่เห็นมีเลย
เอาจบแล้ว
ไปหนึ่งไป อ่ะบอลบอลสักเลขดิบอล
ฮะ
บอลสักเลขดิ
สามป่ะ
สาม โอ้ย
แล้วเป็นไงกูนับกันก่อนว่ากูมีกันดั้มกี่ตัวนะหนึ่งสองสาม แล้วหนึ่งไปขอนับก่อนหนึ่งสองสามสี่ ห้าห้าห้า
ห้าให้มาได้ <laughs> นี่ไงมีดาบมิโลเป็นกันดั้มไง
ต่อไปตามมาต่อไปตาม มีสีม่วงสีม่วง
แอมบอลสักเลขดิบอล
หืม
นับนับดิยามิมันมีไม่ใช่ไม่อ่ามีโมเดลได้กี่ตัว เออ
ห้า
ใช่เหรอ
ห้าตัวห้าอีกแล้วอ่ะไปห้าอีกรอบ
มันบอกมันเอาตอนนู้น
ห้าปะวะไอ้เหี้ยไม่รู้กูมันมืด
เอ้าชิบหายมึงไปนับให้ดีๆ
นับ
<laughs> ไม่ครับไม่กูปิดไฟอยู่ขี้เกียจมองเนี่ย
เราจะ
โอ้ยงั้นหลับตาสุ่มนั้นจากห้าห้านับมาจากข้างหลังมาข้างหน้าดิ
ห้าห้าห้าเลยเนี่ยอันนี้ห้า
ว้า
อ่าเกลือแดก
เกลือแดก
แค่แค่ได้สีแดงเดียวเราก็คุ้มแล้ว
ใช่แค่สีได้สีแดงแค่อันเดียว ขอเถอะหน้าวาวคุงเรารู้ในใจดี
หนึ่งในเก้าสิบหก
เดียว เดียวเดียวนี่
เราเราเปิดแบบออมมือปังปังปัง เดี๋ยวเดี๋ยวว่าเราลองแบบ
สิบสอง
สุ่มสุ่มแบบรัวๆสุ่มแบบรัวๆห้าครั้งติดเลยไหมไป
ขอสิบสองก่อนเออสิบสองก่อนโอเค
สิบสองก่อนใช่ปะได้ได้ได้ สิบสอง
โอเคงั้นตามแผนเลย
เอ๊ะสุ่มห้าครั้งติดแบบรัวๆเลยนะ สอง
อยาก
สาม สี่ครั้งที่ห้าเนี่ยแหละ คือมันยังไม่ได้ต้องแถมอีกหนึ่ง <laughs> สัตว์เฮ้ยสีฟ้าหมดเลยหกอัน โหดเชียเลย
เป็นมันไม่พอได้
เบาได้เบา
สัก สักอันที่บอล
บอลบอลไป
ฮะ
มีไม่ยัง
สักอัน
ไงขวาล่าง
ขวาล่าง
เอออันไหนก็ได้ขวา
ถ้าทางจะหมดมุก
ศูนย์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 
ศูนย์ไม่มี
ศูนย์ แปด
แปดหนึ่งสี่ ห้าเจ็ดแปดไป ไม่ธรรมดา
เจ็ดไป
หนึ่งสามสี่ห้าหกเจ็ดไป เจ็ดจริงกูหมายถึงว่ากลัวโคตรเจ็ดเลย
หกไป
หกอ่ะได้หกไป
ต่อไปห้าแล้วกันต่อไปห้าสี่สามสองหนึ่ง
เอ้ยความคิดดี อ่าแล้วมันก็ไปห้าต่อ ห้าเสร็จก็สี่
ที่อะไรมันยากจังวะ
ยากไม่คืออะไรไม่เกี่ยวเลย
คือแม่งไม่มีใกล้เคียงแดนใกล้เคียงอะไรเลย
อืม อ่าแล้วก็สาม
ไม่มันขึ้นอยู่กับดวงเว้ยไอ้พวกตรง
มึงออกไปหน้าล็อบบี้ดิเฮียแม่
แล้วก็สอง
งรีว่ะ
ไอ้กูกูขอใช้สูตรห้าสี่สามสองหนึ่งของพี่อาร์ตก่อนดิ
เดี๋ยวกูเริ่มตั้งแต่แปด
โอ้โหไอ้เหี้ยเฮ้ยไอ้สัตว์เอ้ยนั่นแสดงว่าหนึ่งต้องได้แล้ว
โอ้ยเฮียเดียว โอ้ยเฮีย
อ้า หน้าล็อบบี้
ผ่านมาอย่างเยอะ
คือสงสัยลุงคนนี้มันจะไม่ค่อยมีดวงเข้ามาในชีวิต ลองเปลี่ยนเป็น
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
อ่า อะไรวะเออต้องกดตรงนี้ อ่าไม่ใช่นี่หว่าเรา ให้เขาถือ
โอพี
ให้เขาถือมีดไว้เออ แล้ว ต้องกดยังไงวะให้มันอยู่หน้าเนี่ย เป็นกรรมกูลืมอ๋อนี่นี่นี่
ซีโฟซีโฟ
นี่เออ ไหนว่าซีโฟไม่มีเว้ย
โอ้ตัวเฮียนี่ไม่มี
งั้น ให้ถือไอ้นี่แล้วกัน เออ ไป กดต่อ ไอ้เปลี่ยนพื้นหลังด้วยไปเผื่อพื้นหลังนี้แม่งอัปมงคล เป็นด่าน เป็นเป็นด่านนุกไงเออด่านนี้มงคลดี ไป
เออ
แล้วก็กดที่หนึ่งไปเลย เริ่มมงคลมาได้สวย สักอันไปบอล
ฮะ
สักอัน
มึงเป็นลูกลูกกี่คนเออ อันนี้มึงมีมึงเป็นแบบครอบครัวมึงมีลูกกี่คนอะ
อ่ะ สาม
สามสามไหม
สามไป
ถามไป
เออ
นี่ไง
ครับสาม
ใช้ได้
อัปมงคล
<laughs>
แบบพี่อาร์สักเลขนึง
อ่า กูเป็นพี่น้องอ่าคนเดียวเลขหนึ่ง
เลขหนึ่งอ่ะ
เออกูสองนี่หว่ากูมีพี่พีนี่หว่า
อ้าวโยนเกม <gasps> ไอ้เชี่ย
เฮียเอ้ยดิดู
สารเลว
ไปของกูไปสาม
สามได้
แม่งแค่แค่นั่งดูกูยังลุ้นแทนแม่งคนเปิดเลย
เชี่ยกูแม่งอับมงคลกันสัตว์
เลขหนึ่งเลขสามไม่อัปมงคลนะ อ่ะลองสามอีกรอบเราเชื่อมันในเลขสามไหม
สาม
<laughs>
โคตรเหี้ยเลย
ดูดิกูได้สีฟ้าติดมากันกี่อันแล้ว ได้ติดสีฟ้าติดมาสิบห้าอันแล้วเว้ย เชื่ออะไรครับเนี่ย
ลองสัก ลองสัก
อย่างสิบหกต้องได้สีแดง สีแดงจริงด้วยไอสัตว์เอ้ยกูหมายถึงสีทองสีทอง สามสี่ห้า
มีเรื่องวะสีทอง
ยี่สิบเอ็ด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 
หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้าสิบหกลองสิบหกดูก่อนเนี่ยสีทองไงเป็นสีอย่างเงี้ยเออสวย
อ๋อ
เออสวยสวยเป็นพิเศษถ้าเกิดได้อันนี้ขึ้นมาเนี่ยโคตรสวยเลย กูรักนาวีส่งนาวีมาให้กู เวียนกรรม
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดเหรอได้ได้ได้ ได้ห้าบวกสิบสาม เอ้ยห้าบวก แปดเป็นสิบสามสิบสามบวกแปดเป็นยี่สิบเอ็ดเออ
นั่นนะเดี๋ยว คุณ สีม่วงเป็นอะไร
โจโจโจ
บอลบอลบอล
ทำไมมันเค็มๆวะ
เข็มมาก
ลองลองลองดูยอดรวมก่อนเออลอง เต็มเต็ม
อีม่วงสามอันติดมันไม่ธรรมดา สักอันนี้บอล
หืม โอ้ยสองไป
สองอะ
มันเร็วมันเร็ว
ทำไมมันต้องโพส
เดดบิว แล้วลองเลขหนึ่งต่อ
ชีวิตเราอยู่หลักหน่วยมาเยอะไปเร็วไปหลักสิบบ้าง
เออเราลงไปหลักสิบบ้าง
สอง สิบสอง
สิบสองได้ไปสิบสอง
นี่ไงนี่ไงที่ที่มึงอยากได้นะพี่
อยากอยากได้นาวีสีทองมากกว่า
โอ้โห
แบบ ความแรงระดับสีแรง
มันมันต้องช่วยแล้วมันต้องช่วยแล้วเดี๋ยวมันต้องช่วยเปิด
เอาละให้เรียวมันเปิดเลย
นะเปิดรวดเดียวไปเลยก็ได้ ขี้เกียจนับเลขแล้วเปิด
เอ้ยจริง
เปิดอันแรกของสุดของทุกอันถ้าเกิดดวงเราจะมามันก็ต้องมาเองนั่นแหละ
เออจริงจริง
จริง เป็นเรื่องที่กูเชื่อ ยังเชื่อมั่น มา
เฮ้ยอันนี้มันรัวเว้ยมันรัวไปหลักไว้หลักไว้
เอ้ย ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา เอ้ยบอกเลยว่าแม่งไม่ธรรมดา
จริง เฮ้ยแหลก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 
จริงๆแหลกอย่างนี้
เลยกู
กูกูจะเลิกกินกระทิงแดงนะ กูจะเลิกกินกระทิงแดงแล้วถ้าเกิดแม่งทำอย่างนี้กับกู เอ้ย
โคตรคุ้มเฮีย
ผมเฮียเฮีย
แล้วว่าไอเยียมลืมราคาเก้าพันสองร้อยสี่
เอ้ย เอ้ย
เฮียอะไรจะคุ้มขนาดนี้วะ
แม้แคปซูลสุดท้ายของผู้ท้าชิงมันต้องได้มาแล้ว ขอร้อง กิมมี่กิมมี่กิมมี่ ขวยเฮ้ย ความเค็มไม่เป็นสองรองใครโจ้
ไอเยียเริ่มน่ากินแล้ว
เริ่มหน้าเจือนเริ่มหน้าเจือน
ปากแง่
เอ้ยเราเราลองอยู่ระหว่างตรงกลางไหมเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามตรงกลาง ตรงกลางก็คือเจ็ดเว้ยเพราะฉะนั้นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดนี่ตรงกลางแป๊กกด
กลางสิบสองก็คือหกทำให้หก
แค่ ตรงกลางของสิบสามก็คือเจ็ด
เฮียเปอร์เซ็นต์มันน้อยอย่างวะ
ไปต่อ กูขอร้องแหละนาวีสีทองช่วยโผล่ขึ้นมาให้ผมได้สักหนึ่งชื่นใจ ผมชอบทีมพี่มากครับทีมที่มีซิมเพิลสุดหล่อเท่ แต่กูอยากได้นาวีแบบสีทองอะสีทองไม่ก็สีชมพูก็ได้ไม่ว่ากันแต่ขอสีทองดีกว่า
เอาไปเลย
นะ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 สีทองสีทอง
ไอยู
ไหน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 สีทองให้เราหน่อย
เรือมันรวยเลย
เหลือล้นฟ้าแล้วตอนนี้กูอะ
รวยเกลือ
เหลือแต่เขือไอ้ห่า อ่า สารเลวไอ้เฉย เออ ห้าสุดท้ายแล้วโอ้เนี่ยนะมีสีทองไม่เกี่ยวให้หน่อยเถอะ
โอ้ เออ
ผมขอร้องแหละว้าวคุ้ง เราอยากได้ของดีๆกับคนอื่นเขาบ้าง
อย่างน้อยก็มาให้เห็น
ไม่อยากได้แค่เห็นอยากได้เลยอ่ะขอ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  สีแดงทองทอง นี่ทั้งแดงทั้งทองในสีเดียวกันในหา ขอสีทองล้วนแบบเงาเนี่ย
เรือแม่งนอนฝันดีแล้ววันนี้
สีดำทองเนี่ย เออ
เรือแม่งนอนหลับฝันดีแล้ว
ดำท้องอ่ะ ดำท้อง นี่ อันสุดท้ายแล้ว ขอให้ดวงสถิตอยู่กับกู <laughs> ไอเชีย ราคาแต่ละอันโอ้โหแม่นโอ้ โอ้แม่นโอ้
กันรวมๆกันได้ได้ทุนคืนไหม
โอ้
โคตรรวย
ได้ทุนคืนไหม
รวยแต่เขือไอสัตว์โอ้โอ้ราคาแต่ละอันโอ้
ได้ทุนคืนไหม
ทุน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 เชี่ยอะไรครับเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องปิดไลฟ์กันดี
ถือว่าสนับสนุนเกม
อ๋อสนับสนุนเกมที่เรารักให้อยู่ไปนานๆ
ใช่
อยู่อยู่แดกเงินผมเป็นนานๆนะครับคือที่โอคุ้ง ส่วนตอนที่ผมขอไปนอนร้องไห้ก่อน <laughs> เฉย เคาน์เตอร์แม่งไม่รักกูไอ้สัส ช้ำใจวะ ใช้เซ ไปละ ปิดไลฟ์เอ้ยปิดคลิป